ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สหัสขันธ์ก้าวหน้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสาม หมู่ที่สาม บ้านถ้ำปลา ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่บริการ หก หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านถ้ำปลาหมู่ที่สาม และหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านคำลือชาหมู่ที่หนึ่ง บ้านโนนศรีสวัสดิ์หมู่ที่สอง บ้านโนนศาลาทองหมู่ที่เก้า และบ้านนามนหมู่ที่หก โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สอง รูป ภายใต้การบริหารงานโดยนายนิกรสันประเภท ผู้อำนวยการโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดการเรียนการสอนดำเนินการตามมาตราการเฝ้าระวังป้องกันโรคระบาด โดยได้มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ปัจจุบัน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระดับชั้นปฐมวัย จะเน้นในการพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการตามวัย มีกิจกรรมที่หลากหลาย และเรียนรู้อย่างมีความสุข ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก เน้นให้ผู้เรียนอ่านคล่องเขียนคล่อง มีทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยเน้นรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก Active Learning โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และค้นพบความรู้ด้วยตนเอง ด้วยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีครูคอยกระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และคอยชี้แนะแนวทางให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ Best Practice ของโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการโดยใช้ภูสิงห์โมเดล ส่งผลให้บุคลากรครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเหรียญเงินจำนวนสองกิจกรรม ได้แก่ คัดลายมือสื่อภาษาไทย ม หนึ่งถึงสาม การแข่งขัน เอ แมท ม หนึ่งถึงสาม และระดับเหรียญทองแดง จำนวนสองกิจกรรม ได้แก่ อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ม หนึ่งถึงสาม ตอบปัญหาสุขศึกษาและพลศึกษา ป สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ รายการ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง จำนวน สอง รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง จำนวน สี่ รายการ รางวัลเหรียญทอง จำนวน หนึ่ง รายการ รางวัลเหรียญเงิน จำนวน หนึ่ง รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง รายการ ผลงาน Best Practice ของครู คณะครูได้จัดทำผลงาน Best Practice และส่งเข้าประกวดจำนวน หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ และได้เป็นตัวแทนเข้ารับการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ จำนวน สอง กลุ่มสาระ ได้แก่ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา คุณครูสงกรานต์ พลพุทธา และการสอนประวัติศาสตร์ คุณครูเรวดี สารดี ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากภาคเรียนที่หนึ่ง โดยยึดหลักให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อผู้เรียนให้มากที่สุด เพื่อจะให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายและพร้อมจะออกไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุข
เป็นคนดีมีอนามัยวินัยเด่น เรามุ่งเน้นคุณธรรมความดี กตัญญูรู้คุณบุพการี มิตรไมตรี